วันนี้ผมบอยสิรินคราชนะครับไปอยู่ที่วัดถ้ำตะโกนะครับถ้ำตะโกนี่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี วันนี้ได้นำข้าวสารจำนวน 150 ถุงที่มีลูกหลานไปทำบุญที่เรือนเศรษฐีนคราชลพบุรีนะครับคนละถุง2ถุง วันนี้ก็ได้นำมารวมให้กับที่วัดนะครับ มีเด็กกำพร้า 160 คน เดี๋ยวไปดูกันกับกล้องกันนะ เนี่ยนะฮะวัดถ้ำตะโกนะครับเดี๋ยวไปดูกรอนข้าวสารลงกันนะครับใครว่างเรียนเชิญนะวัดถ้ำตะโกนี่ตามป้ายเลยตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ นี่ฮะ มานี่ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ หลวงพี่ต้อมนะครับหลวงพี่ต้อมท่านดูแลอยู่นะฮะมีคนเอาท่านไปแอบอ้างเยอะนะพวกมิจฉาชีพนะฮะ <laughs> อ้างว่าหลวงพี่ต้อมวัดเขาสมอคอนจริงๆหลวงพี่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้ามาก็มาทำบุญที่นี่เองด้วยตัวเองเลยนะครับ ท่านอุปการะเด็กไว้160คนนะครับเด็กทั้งหมดมี200คนไปกับ40คนอีก160เป็นคนเป็นเด็กกำพร้านะครับเนี่ย ในการสร้างบุญนี้ก็ ถวายกับปู่ย่าที่เรือนเศรษฐีนคราชลพบุรีนะครับ อันนี้ก็มีคนมาช่วยกันนะครับถึงบอกแล้วว่าฮะทุกบุญ ถึงหมดปลายทางนะครับไม่มีเม้มไม่มีพุทธพาณิชย์ไม่มีแอบอ้างไม่มีอะไรทั้งหมดนะครับ ใครจะทำบุญผมก็ไม่ได้รับนะฮะให้ไปที่เรือนเศรษฐีนคราชลพบุรีเองนะครับเพื่อให้บุญนั้นสำเร็จผลนะฮะป้องกันการมุมมองพุทธพาณิชย์นะครับก็ฝากบุญนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะร่มเย็นเป็นสุขคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับไม่เจ็บไม่จนไม่อดนะครับทรัพย์สินเพิ่มพูนนะครับอาหารการกินสมบูรณ์ทุกประการนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนี่ผมน่าจะไปวัดที่อ่างทองนะอ่างทองนะครับ เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าไปวัดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไปวัดสระแก้วก็ได้นะครับวัดสระแก้วเด็กกำพร้านะครับข้าวทุกถุงที่คนทำบุญมานี่ไม่มีวนนะครับไม่มีการวนนะฮะถุงใดถุงหนึ่งไม่มีมาเปลี่ยนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้150ถุง150ถุงนะก็อนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะสาธุสาธุสาธุครับ หวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับไปแล้ว สวัสดีครับหมั่นสร้างบุญกันไว้วันละเล็กละน้อยครับ